ใกล้หมดยังนางแอนเดี๋ยวก็มีคนมาเห็นเขาหรอก
ใบสุดท้ายแล้วแม่ว่าแต่แม่เหอะเช็ดดีๆล่ะอย่าให้เหลือคราบ
เออรู้แล้วล่ะนะ
แม่ทำแบบนี้ก็ดีเหมือนกันเนาะไม่ต้องเปลืองน้ำยาล้างจานไม่ต้องเปลืองน้ำแล้วก็ไม่ต้องเปลืองตังค์ซื้อจานชามพลาสติกด้วยนะแม่เนาะ
เออเศรษฐกิจแบบเนี้ยอะไรประหยัดได้ก็ต้องประหยัดไว้ก่อนกำไรมาก่อนอนามัยไว้ทีหลังโว้ย
ไอ้
แม่ค้าจ๊ะเอาผัดไทยกุ้งที่หนึ่งจ้ะทานนี่นะจ๊ะ
ได้เลยจ้ะนั่งรอก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวเอาน้ำดื่มไปเสิร์ฟ
จ้ะ
น้ำเย็นๆได้แล้วจ้า
ขอบคุณค่ะ
ได้แล้วได้แล้วแอนมาเอาไปเสิร์ฟลูกค้ามา
จ้าแม่ ผัดไทยได้แล้วจ้า
ทานให้อร่อยนะคะ
ค่ะป้า
เฮ้ย
อร่อยมากเลยค่ะป้า
ค่ะค่ะค่ะ
อร่อยก็ทานให้หมดนะคะวันหลังก็แวะมากินอีกได้นะคะ
ค่ะ
โหแม่วันนี้เราขายผัดไทยเนี่ยได้กำไรตั้งหลายพันแน่
เออดีดีดีพอลดต้นทุนอ่ะก็พอเห็นกำไรขึ้นมาหน่อย
<laughs> แต่จะว่าไปตอนที่ลูกค้ากินผัดไทยอ่ะอีน่าขยะแขยงจะอ้วกอะแม่ไม่รู้ว่าไอ้บ่อน้ำเนี่ยมีเชื้อโรคอะไรบ้างอะ
จะไปสนทำไมวะตราบใดที่เราได้กำไรก็พอใจแล้วส่วนไอ้พวกลูกค้าน่ะตราบใดที่มันไม่รู้อ่ะมันก็ยังกินอร่อยเหมือนเดิมนั่นแหละ
ได้กำไรก็พอแล้วนะแม่เนาะ
เออ
ได้ตั้งเยอะแน่
เออนั่นแหละเก็บไป
เก็บ
<laughs>
โอ๊ย โอ๊ยทำไมวันนี้มันปวดท้องแบบนี้เนี่ย นี่เข้าห้องน้ำไป2-3 รอบแล้วนะเนี่ย โอ๊ย โอ๊ยทำไมมันปวดแบบนี้วะ โอ๊ย โอ๊ย ไม่ไหวแล้ว โอ๊ย ฮัลโหลค่ะ ช่วยส่งรถโรงพยาบาลมารับฉันทีค่ะ ฉันปวดท้องค่ะ ขับรถไปเองไม่ไหวอะโอ๊ย ค่ะ โอ๊ย
เดี๋ยวคนไข้นอนให้น้ำเกลือสักคืนหนึ่งก่อนนะครับ พรุ่งนี้อาการน่าจะดีขึ้นแล้ว ก็กลับบ้านได้เลยนะครับ
สรุปฉันเป็นอะไรอะคะหมอ
อาหารเป็นพิษครับ หมอตรวจพบว่ามีแบคทีเรียเจือปนอยู่ในอาหารที่คนไข้เป็นจำนวนมาก แต่ที่น่าแปลกคือเชื้อโรคบางตัวเหมือนไม่ได้มากับอาหารเลยครับ
หมายความว่ายังไงอะคะหมอ ไม่ได้มากับอาหาร
หมอพบว่าเชื้อบางตัวเป็นเชื้อปรสิตครับ ซึ่งเป็นชนิดเดียวกับที่พบในน้ำเน่าเสีย หรือแอ่งน้ำที่ขังไว้เป็นเวลานาน
ฮะ ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับ ไม่ทราบว่าคนไข้ไปกินอะไรผิดสำแดงมาหรือเปล่าครับ
เออวันนี้ฉันยังไม่ได้กินอะไรเลยนะคะ นอกจากผัดไทยร้านข้างทางอะค่ะ หรือว่าจะเป็นเพราะผัดไทยร้านนั้นอะ สวัสดีค่ะ
อ้าวนึกว่าใครคุณนั่นเองอะวันนี้จะมาทานผัดไทยอีกเหรอคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยขอเป็นผัดไทยหมูนะคะ เอาพิเศษเลยค่ะ เยอะๆเลยนะคะ
โอ้โห สั่งพิเศษเลยเหรอ สงสัยจะติดใจ ได้เลยได้เลย ไปนั่งก่อนจ้ะ เดี๋ยวป้าทำให้
ได้ค่ะ
เสร็จแล้วจ้า ผัดไทยอร่อยอร่อยจ้า ทานให้อร่อยนะจ๊ะ
ค่ะ
น้ำเย็นๆก็ได้แล้วจ้า
ทานให้อร่อยนะคะ
เดี๋ยวก่อนค่ะ
มีอะไรหรือเปล่าคะ
เดี๋ยวก็รู้ค่ะ พวกคุณสองคนทานสิคะ
เออเดี๋ยวก่อนนะคะหมายความว่าไงคะ
คือฉันเห็นว่าพวกคุณสองคนเนี่ยตั้งใจทำมาหากินสุจริตอะค่ะ ฉันก็เลยสั่งผัดไทยมาเลี้ยงอะค่ะ เพื่อเป็นการให้กำลังใจ
เออไม่เป็นไรหรอกค่ะไม่ต้องสั่งผัดไทยมาเลี้ยงเราหรอกค่ะคุณทานให้เต็มที่เลยค่ะคุณสองคนน่ะ <laughs>
<laughs> แต่ว่าฉันสั่งมาให้พวกคุณทานนะคะ ทานสิคะ เป็นอะไรหรือเปล่าคะ หรือว่าไม่กล้ากินผัดไทยร้านตัวเอง
เออไม่เป็นอะไรค่ะ ฉันกับลูกอ่ะยังไม่หิว
<laughs> ไม่หิว หรือว่าไม่กล้ากินกันแน่คะป้า
พูดแบบนี้หมายความว่าไงอะ
ก็เมื่อวานเนี่ยฉันมากินผัดไทยร้านคุณแล้วฉันก็เข้าโรงพยาบาล หมอบอกว่าฉันอาหารเป็นพิษ
นี่คุณจะมากล่าวหาว่าผัดไทยร้านฉันไม่สะอาดงั้นเหรอ
ถ้าคุณมั่นใจว่าร้านคุณสะอาดเนี่ยคุณก็กินสิคะ กินสิคะเพื่อเป็นการพิสูจน์ว่าร้านของคุณสะอาดไงถ้าคุณไม่กินเนี่ยฉันจะถือว่าคุณยอมรับข้อกล่าวหา ใช่ไหมคะคุณตำรวจ
ฮะ
คุณเป็นตำรวจเหรอคะ
ใช่ครับ ผมเป็นตำรวจ
ว่าไงคะจะกินหรือไม่กินถ้าไม่กินเนี่ยฉันจะถือว่าพวกคุณไม่บริสุทธิ์ใจนะคะ
เออ กินก็ได้ แม่ เองอยากโดนตำรวจจับเหรอ
เชิญนั่งเลยครับ
เชิญค่ะ
ทานให้อร่อยนะครับ
กินเยอะๆนะคะ อร่อยไหมคะ
กินเยอะๆสิครับ
ทีเนี้ยฉันกินหมดแล้วพอใจหรือยังอ่ะ
<laughs> กินเยอะขนาดนี้คงจะจุกหน้าดูเลยนะคะกินน้ำด้วยสิคะ อย่าบอกนะคะว่าน้ำร้านตัวเองเนี่ยก็ไม่กล้ากินอีกเหมือนกัน
ทำไมจะไม่กล้ากิน ทีนี้เลิกกล่าวหาได้หรือยัง นี่ขำอะไรอ่ะ
ฉันก็ไม่ได้อยากจะกล่าวหาหรอกนะแต่ว่าบังเอิญฉันมีหลักฐานนะสิ เชี่ย
หมอพบว่าเชื้อบางตัวเป็นเชื้อปรสิตครับ ซึ่งเป็นชนิดเดียวกับที่พบในน้ำเน่าเสียหรือแอ่งน้ำที่ขังไว้เป็นเวลานาน
โหที่แท้ก็เอาจานลงไปล้างในแอ่งน้ำนี่เองเหรอกล้าทำไปได้ไงวะเนี่ยโอ้ยโคตรทุเรศเลยอะหวีสกปรกอะ เฮ้ยนั่นมันถังน้ำที่สองแม่ลูกตักให้เรากินเหรอเนี่ยโอ้ยทำไมสกปรกได้ขนาดนี้วะ
นี่แกรู้ความจริงอยู่แล้วแล้วแกมาหลอกให้เราสองคนกินผัดไทยกับน้ำจนหมดทำไมเนี่ย
คุณไม่มีสิทธิ์มาโกรธฉันนะคะฉันต่างหากที่ต้องโกรธพวกคุณอะคุณกล้าดียังไงอะถึงมาทำกับลูกค้าที่เขาไว้ใจมาซื้อร้านคุณแบบเนี้ย
ฉันก็แค่จะประหยัดต้นทุนเศรษฐกิจทุกวันเนี้ยถ้าไม่ลดต้นทุนอ่ะจะมีกำไรเหรอ
การที่เศรษฐกิจมันย่ำแย่ก็ไม่ได้แปลว่าคุณจะมีสิทธิ์มาทำอะไรแย่กับลูกค้านะคะขนาดพวกคุณสองแม่ลูกอะยังไม่อยากกินของที่ไม่สะอาดเลยแล้วคุณกล้าดียังไงเอามาให้ลูกค้ากินการที่พวกคุณโดนแบบนี้มันยังน้อยไปค่ะถ้าเทียบกับจำนวนลูกค้าที่โดนพวกคุณหลอกอะ
ผมขอเชิญพวกคุณสองแม่ลูกไปให้ปากคำที่โรงพักด้วยครับ มาครับ
โอ๊ยโอ๊ยแม่ปวดท้องอะปวดท้อง
แม่ก็ปวดเหมือนกันโอ้ใช่แน่ๆเลยแม่ว่าโอ้เออเออโอ้ยโอ้ย
เวรกรรมนี่มันติดจรวดเร็วดีจริงๆนะเนี่ย
ฝากไว้ก่อนเถอะ
เออ
คุณตำรวจคะ สน.มีน้ำล้างไหมคะ
เรียบร้อยแล้ว
เอวาเดี๋ยวเอวานั่งรอแม่ตรงนี้นะคะเพราะว่าในเนี้ยเขาไม่ให้เด็กเข้าเข้าใจไหมคะ ดีมากค่ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยหนูต้องนั่งรอตรงนี้นะห้ามไปไหนแม่เข้าไปข้างในแป๊บเดียวเดี๋ยวแม่ออกมาเดี๋ยวแม่ออกมาเข้าใจไหมคะ
มาคนเดียวเหรอครับ
ค่ะมาคนเดียวค่ะ
ถ้างั้นคืนนี้ผมขอเลี้ยงเครื่องดื่มคุณได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
เชิญครับ ขอเพลงมันๆหน่อยน้อง คุณครับกลับบ้านไหวไหมครับ คุณให้ผมไปส่งไหม
ได้เลยค่ะ
ไปครับ
ไปค่ะ
เชิญครับเอากระเป๋าไปด้วยนะครับ
กระเป๋าด้วยค่ะ โอ้
เดินระวังระวังหน่อยครับคุณผู้หญิง
โอเคค่ะ <laughs>
ไปครับ
อืม โอ้ย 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 ไม่น่าดื่มหนักเลยเราปวดหัวเลยโอ้ย เฮ้ย แล้วเมื่อคืนกลับมายังไงวะ จำไม่ได้ว่ะ เฮ้ย เอวา เอวา เอวาหายไปไหนวะ เฮ้ย เมื่อคืนไม่ได้พาเอวากลับมานี่หว่า สวยแล้ว เอวา เฮ้ย เอวา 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 เอวาลูกฉันหายไปไหนอะเฮ้ย เอวา เอวาหายไปไหนอะทำไงดีอะ โทรแจ้งตำรวจ ฮัลโหล คุณตำรวจคะ ช่วยด้วยค่ะ เอวาลูกฉันหายอะค่ะ รีบมาหน่อยนะคะ คุณตำรวจ ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ เอวา เอวาลูกแม่ เฮ้ยทำไงดีเนี่ย
สวัสดีครับ คุณคือคนที่โทรหาตำรวจแล้วแจ้งว่าลูกหายใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
งั้นใจเย็นๆนะครับ ลูกของคุณลักษณะเป็นยังไง อายุเท่าไหร่ แล้วหายล่าสุดที่ไหน
ลูกฉันนะคะเป็นผู้หญิงนะคะ อายุ2 ขวบอะค่ะ ล่าสุดอะฉันเจอลูกฉันนั่งอยู่ตรงนี้อะค่ะ ตอนเวลา2 ทุ่มอะค่ะ
แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ที่นี่มันเป็นร้านเหล้าไม่ใช่เหรอครับ เด็กอายุ2 ขวบ มาหาร้านเหล้าได้ไงครับ
โอ้ยคุณตำรวจคะ เด็กอายุ2 ขวบจะมาอยู่หน้าร้านเหล้าได้ยังไงตอนนี้มันไม่สำคัญแล้วค่ะ ที่สำคัญเนี่ยลูกสาวฉันหายไปค่ะ แต่ว่าคุณตำรวจคะฉันสงสัยว่ามันต้องมีแก๊งลักเด็กมาขโมยลูกฉันไปแน่ๆเลยค่ะคุณตำรวจ
ใจเย็นครับคุณ เดี๋ยวผมประสานงานกับทีมให้ออกตามหาอีกทีนะครับ แต่ผมว่าเด็กอาจจะเดินหลงออกไปแถวนี้ก็ได้นะครับ พวกเราออกไปตามหากันก่อนดีกว่านะครับ
ไปค่ะคุณตำรวจ เอวา เอวาลูกแม่ เอวา เอวาอยู่ไหนลูก เอวา อยู่ไหนเนี่ย เอวาคุณตำรวจไปค่ะ
อ่ะกินไหม กินไหม
เอวา อย่ามาแตะต้องลูกฉันนะเอาขนมมาล่อเด็กแหมจะเอาเด็กไปขายใช่ไหมฮะไอ้พวกแก๊งรักเด็ก
คือว่า
ไม่ต้องมาเถียงเลยเมื่อกี้ฉันเห็นอยู่ว่าแกเนี่ยเอาขนมมาล่อลูกฉันเนี่ยจะเอาไปขายคุณตำรวจคะจับมาเลยค่ะ
ไม่ใช่นะคะคุณตำรวจป้าไม่ได้ทำ
ยังจะมาเถียงอีกคุณตำรวจก็เห็นใช่ไหมคะว่ายิปป้าเนี่ยเอาขนมมาล่อลูกฉันอะ พวกแก๊งรักเด็ก
ไม่ใช่นะคะคุณตำรวจฟังป้าก่อน
ไม่ต้องมาเถียงเลยคุณตำรวจคะจับมาเลยค่ะจับตัวมันไปเลยค่ะ
โอ้ยป้าก็บอกให้ฟังป้าก่อนป้าไม่ได้เป็นแก๊งลักเด็กป้าเห็นเด็กคนนี้นอนอยู่หน้าร้านเหล้าเมื่อเช้าเนี้ย นั่นมันอะไรวะนะ ตายแล้วใครมาปล่อยลูกนอนอยู่นี่เนี่ยหนู หนู เยหนู ไปลุกแล้ว โอ้ โหเอ้ย น่าสงสารจัง ไปกับยายนะ
ถ้าเกิดว่าเจออยู่หน้าร้านเหล้าอ่ะแล้วทำไมต้องพาเด็กมาตรงนี้ด้วยฮะถ้าเกิดว่าแกเนี่ยไม่มีเจตนาลักพาตัวเด็กฮะ
ก็เด็กมันหิว เด็กมันอยู่คนเดียวไม่มีผู้ใหญ่อยู่ด้วยอ่ะ ฉันก็เลยต้องพามาหาอะไรกินนี่ไงว่าแต่คุณเถอะป้าถามหน่อยเถอะ เป็นแม่แบบไหนอ่ะถึงได้ปล่อยให้ลูกไปนอนอยู่ที่สถานที่แบบนั้นคนเดียวอ่ะ
คือ
นั่นสิ ผมกำลังจะถามคุณอยู่เหมือนกันเลย ดูจากการแต่งตัวและกลิ่นละมุดที่ลอยมาเนี่ย ก็พอจะเดาออกได้ละ ว่าเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นบ้าง
คือว่า
บอกมาสิครับ ว่าเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้น
คือว่า
บอกความจริงมาให้หมดนะครับ
อ๋อ บอกก็ได้ค่ะ ก็เมื่อคืนน่ะฉันพาลูกมาร้านเหล้าด้วยอ่ะแต่ว่าที่ร้านเหล้าอ่ะเขาไม่ให้เด็กเข้าอ่ะฉันก็เลยให้ลูกนั่งรออยู่ที่หน้าร้านอ่ะแล้วฉันก็เข้าไปคนเดียวอ่ะแต่ว่าดื่มหนักไปหน่อยอ่ะแล้วก็จำอะไรไม่ได้อ่ะตื่นมาอีกทีลูกก็หายไปแล้วอ่ะ
งั้นก็แสดงว่าลูกคุณไม่ได้หายไปไหนแต่เป็นคุณต่างหาก ที่เมาจนลืมลูกคุณทิ้งไว้หน้าร้าน แล้วยังมีหน้าไปโทษป้าเขาอีกว่าเป็นแก๊งลักเด็ก ทั้งที่ป้าแกเป็นคนช่วยลูกคุณไว้นะถ้าไม่ได้ป้าแกเนี่ยป่านนี้ลูกคุณจะเป็นยังไง คุณเคยคิดบ้างไหม
โอ้ยสงสารเด็กจริงๆเลยที่มีแม่แบบเนี้ยถ้าคิดว่ายังเป็นแม่คนอยู่อ่ะให้เลิกซะนิสัยแบบเนี้ย
โอ๊ย ลุงว่ากันใหญ่เลยนะ รู้แล้วนะ ขอโทษก็แล้วกันที่ฉันเข้าใจผิดอ่ะ
ขอโทษลูกตัวเองเถอะที่เป็นแม่ไม่ได้เรื่องอ่ะดีแค่ไหนแล้วไม่โดนแก๊งลักพาตัวเด็กไปจริงๆอ่ะ
เอวาแม่ขอโทษนะแม่ผิดไปแล้วยกโทษให้แม่นะต่อไปเนี้ยแม่จะไม่ทำผิดอีกแล้วนะจ๊ะ
เอาละครับ ถ้าไม่มีอะไรแล้ว ผมว่าแยกย้ายกันดีกว่านะครับ ส่วนคุณ ผมหวังว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้ จะเป็นบทเรียนครั้งใหญ่ของคุณนะครับ อย่าให้ต้องเสียลูกคุณไปก่อน แล้วค่อยคิดได้นะครับ
ค่ะคุณตำรวจฉันทราบแล้วค่ะแล้วฉันก็ต้องขอโทษคุณตำรวจแล้วก็ขอโทษคุณป้าด้วยอีกครั้งนะคะขอโทษจริงๆค่ะ